สบายดีป้าลุงสบายดียามเที่ยงเนาะ เปิดภาพก็เห็นน้องมินี่เพิ่นกำลังถือติบข้าวเนาะสิไปไส
เธอน่ะ
กินข้าวบ่ ตอนนี้ก็อยู่บ้านโนนสูงเนาะป้าลุงเอ้ย มาพี่และเนาะป้าลุง ผุน บรรยากาศก็ ดี ยังบ่ได้มื้อเนาะป้าลุงเอ้ย จักหน่อยพุ่นแหละเนาะ ฮ้อนเนาะป้าลุงเอ้ย
กำลังสิกินข้าว ไปงาน
ไปกินอยู่ไสนี่นะ
กูแล้วเสียงของ
โอ้ เราจะไปกินอยู่หื่นได้ ว่าจะมาจะเป็ดจะไก่ว่าจะกินจะจั่นเลยเนาะ จะจั่น
กำลังห้องอยู่เขาจะ
ของเนี่ยมันข้าว
อีหยังแหน่นี่ ต้มกบ
น้ำส้มกับบ่กินอีก
ต้มกบน้องมินนี่ อันนี้หนึ่งพัก
งัวน้อย
หนึ่งพักก็แล้ว
อีหุ่ม
อีหุ่ม
จะเรามาจ้ะ
นั่นแล้วมา
คือเมื่อไว้ใช่ไหม
คือบ่เห็นกินซะต้มไว้ซื่อ
เมื่อกับสิกินผัดกะเพราแต่ว่าเห็นเรากินไปกะเพรา
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย
ไปพี่น้อง
กินข้าวนำกันเนาะป้าลุง
สบาย
สบายดีพี่น้องกินข้าวน้ำกัน
คือมีดาดนำดาดมาแต่ไส
ง่วงด่าเก่งแล้วเหรอ
มอนคือนั่งอยู่ไกลเถอะ
นี่มาแล้วก็
ยกขามาเออละยกขามาเลย
แซ่บแซ่บแดนนอนเพลียเขาเจ้านะ
เรียกแขกทางลง
ไป
แพทย์นะแพทย์
หมอบ้านนอกบ่น่ะ
คือเรียกเอาลงคอมาลงชุด
บ่แม่นเขาเจ้าโทรตามบ่
แข่งคนลายเลยเป็นหวัด
มันผืด
เขาบอกเอาของเจ้าของมา
ผืดผืดบ่จับหัวมันดอก
จับมัน มากิน
บ่จับหัวมันดอกว่าซั่นเว้านั่นใด
บ่กิน
ทรงผมบาลอนหั่นนะโอ้ย ตัดผมบ่เบิ่งบ่เบิ่งอันนั้นพี่น้องเอ้ย <laughs> อีลูกสาวหัวขวน อยากกระสากไว้อีกโอ้ย
เอามาเขาบอก มา
หัวเหลือมมา
ต้องผมไปรุ่นเขาบอก อ๋อบ่ฮู้ทำไม
จักหน่อยก็ยิกผมยิกๆซะ งอหลังข้อง นี่ใส่น้ำซื่อ
บ่ฮู้ทำไมว่าต้องผมไปรุ่น นี่แต่สร้างเขาจัดให้
แซ่บบ่มิน
ขนาดต้มกบนั่นสด อึ่งน่ะบอกกิน
กบไปแล้วออกไปกินผู้เดียว
ไป
ห้องทางป้าต้มหากินคนเดียว
อืม
กินน้ำแม่สิ
กบก็ต้ม
มา พ่อใหญ่ถามพ่อป้าจะเสือเลย
มามามากินข้าวก่อน
ใครโทรนำนะ
กินข้าวกินข้าว
มาเนี่ย
อันนี้เราสิเมื่อเราสิไปชุดนี้นะ
เดี๋ยวโทรนำนะ
ยังคือนำไว้นำว่าแท้
อันนี้ว่าลุง
มากินข้าวก่อน
โอ้ยโดนโดน
มาแล้วบ่
ไหลชุดนั้นแล้วลงมาอยู่เดียว
มาแล้วบ่ล่ะ สิมาพี่นะมาแล้ว
อันนี้นะฉุดสิไปนะ
เอาเมื่อแล้วบ่
โอ้ยกันนี่เลยย่านผู้ใดนะ ว่าเป็นผู้ใหญ่คือเก่า
อย่าพูดเลย ใช้ว่าสิมาเปลี่ยนชุดยังใส่ชุดเก่าอยู่
หรือบ่โทรมาเฮา
เปลี่ยนผู้ใด มองเขาเพื่อนผู้ใดเขานี่เพื่อน ไปเลยก็เนี่ยนะ
<laughs> เขาว่าอยู่
มามาบ้านกินข้าว
ไม่กินแหละ
เขาว่าอยู่เอาว่ามาเปลี่ยนชุดก็คือยังเห็นชุดเก่าอยู่งานโห
ลาบมาหรือมา
เจ้าห้องทั้งคนแหละมาเลย อะไร
ห้องในใจ
ว่ากันเราว่าจู่กันนะเมื่อนะ โอ้ยบ่ฟังครับ
คือไปก่อนค่ะ
นั่งอยู่นั่นแล้ว นั่งเงื่อนเขานั่นแหละเห็นรถเรามาแล่เรามา
ขามาเนี่ย
เออตอนมา
ออกมาที่ดอง
<laughs> ห้องเลยห้องคนนั่งในรถ
เร็ว จังหวะอีกครั้ง
ว่ากันแล้วเมื่อว่าเมื่อชวนเราเด้อเขาอยู่นี่
มาแล้วไปตา
จังหวะอีกครั้งกัน
กายทั้งไร โอ้ยนี่เย็นเลย
ขาเจอ
อย่านั่งนะเจ้าน่ะ โอ้ยโอ้ย
โอ้ยลงหันนะสิบ่ได้ไปฮอดอันกลางภาษีเลยเนาะ
เห็นบอกตัวนั้นขาดอะไรในช่องกิวน่ะ
งานโอ้เจ็บสับ
มันก็บ่
เอาลงดูผักนะบ่กินแล้วเอาลงแล้วนะ
คือบ่ดีใช่เนาะ
เอาเป็นหยัง
มือเจ้าในผ้าอีจอยขาดละ
เป็นไรสุดแล้วอะไร
มาแล้วบ่
บ่ดัง บ่
บ่เห็นไผนะ
โอ้ย
เขามาใส่
คือบ่ให้ดิบนะ
เขาสิมานี่อยู่มั้ง
มันเข้ากลับเลยบ่
เอา
เขาบอกแล้วต่อเลย
เขาจะปล่อยแล้ว
คุณว่ามาอยู่เนาะ
เขาซื้อมาปล่อยแล้วก็ไปปล่อย
คือสิมาไวเมื่อไวแต่คือสิไวแท้
เขาบ่ได้มาแหวกเนาะ
แล้วมาเวียดไปมาแหวกไปติดเลย
อืม
กินเอาไว้แต่ขนาดมันเนี่ย
มาเว้ย
เอาไว้ทั้งดิน ในขนาดมันเนี่ย ไปบอกเสี่ยวก่อนว่าไปไต่ไปดำ เอาหิวเองเขาหา คือห้องบอก
บอกก็บอกว่าเจอเอาไงเจอสิ
บอกเสี่ยวแล้วก็บอกไปเท้า
อืม ไปสิไปบอกเสี่ยวบ่
<laughs>
นี่ยังไงพี่เนาะนี่ขนาด
ปัญหาแล้วก็บอก
บ่บอกเราก็ถามแม่เนาะก็เราอยู่ใกล้
ไปไป พอแล้วอย่ายังกินให้
โอ้ไปไปเดี๋ยวนี้
โอ้ยเลิกแล้ว ขอไปใช้บ่อยอะไรเฮานะ ห้องบอกว่า ไปใส่มันเลย
อืม
เอาสิบ่แย่งเองลูกอะ
กกอันนี้ปรากฏว่าเห็นอยู่ในใส่ก็ดีใบอันนี้
อันนี้มันว่าง คุณก็ไปให้ใส่
บ้างสบายจังกู
ไม่น่า นั่น
นาจิ
ตัวเขาหนึ่งมันน่ะขึ้นนะพลัง
อืม
ลูกกากบนั่นกบ
แล้วให้กินมันไปกระโตมันให้เผือกกิน
ยังคือว่ายังอยู่กบตัวหนึ่งอิ่มบ่เม่น
โอ้เนาะ
มากระตู้มาไปให้อีเผือก
หมอไหนกินข้าวนะจำแนวดมเลยนะ
น้องเอื่อยนะบ่
ไม่บ่ได้ก่อยกินข้าวกินน้ำนะ
ด่าได้มองอยู่
ว่าดองคือบ่เห็นแต่ดองว่าดองจักมาบ่ได้โฉ
ไป
เจ้าเลยแหละ
มาดองได้ใส่
ว่าดองน่ะบ่เห็นเลยแต่ดอง ที่ลงมาเต้นน้ำหมูไม่เห็น
เพิ่นบ่เห็น
ไปเต้นมาจ้ะนะ
โอ้ยบ่ได้เต้นแล้ว
โอ้ยเห็นนั่งอีเล่อยู่เห็นไปสิใดดิ นั่งหันหลังอยู่บ่
ไม่ใส่
นั่งในเฮือนนี่ อันเราบ่เห็นนะ จะเห็นเฮาอยู่บ่
บ่เห็น
น่ะ เฮาคือเห็นเจ้าสนั่งอยู่
นั่นแหละ
ทางเขาเฮือนฮะ
บัดเมื่อกะ ที่ไกลๆคือบ่เห็นนี่เด้อ
ค่าดองจักแสนลุง
โอ้ยถ้าถูกแล้ว
ให้เพิ่นแล่นให้เพิ่นแล่นน้ำลังโลดโลด
เออ โอ้ยังเหิงนี่แหละนะฮะ
บ่ลุง
ฮะ
ค่าดองจักแสน
17,000ทอด17,000ก็ต้อง50,000
ค่าดอง50,000
ทอด 17,000
ทอด 17,000
ค่อยนี่แหละทอดกันเลย
เอิ้นเงินบาทแล้วเนาะ
มันมีเงินบาทเลยนะ
ก็บ่แพงคืออันนั้นถือกันเนาะ
เขาเวียแดงมาห้องแหวนมากอ่ะ เอาเงินในพอในทอดนะ ล้านแล้ว17,000ทอด20,000ได้ขึ้นละ30,000ยังข้าง17,000
ทำยักบาท
ความบาทหนึ่งแล้ว
แล้วเลย
แต่โคบ
เออ
เอาเมื่อละแม่ เจ้าว่าสิ
ที่จะ
อุมาเด้อ
เอาเมื่อ
สั่ง
แหละดาวัน
ไปเช็ดเอาขี้ต้มมันนะ
มีห่านสอม
เอาแล้ว
มีข้าม11 บาท
คันสิเอานะ
มีดินตอนหนึ่ง
บ่ให้ได้แม่จริงถามประเทศเลยประเทศว่าให้ลุงรันโลด
ที่จะสั่งน้ำกัน ไปได้เพื่อใด เขาหวานใจโมแดงนะบุญโชค
เอาคันว่าบ่เชื่อก็ถามไม่จริง
อืม
เข้ามาได้ลูกกัน 11 บาท
ประทินหยัง แม่จริงเอามา
อืม
ห่านสอบประมาณ 4 บาทแสนบาท
ประเท ศเอามาไปเท ว่าให้ลุงรัน
อืม
ที่ว่านั่นเลย
พอใส่วนได้ดินตอนหนึ่ง
บ่อัน คือจังว่าสิถาลูกมันหนูมิน หาลูกมัน เอาวางยาในว่าให้บ่ได้บ่ให้แล้ว
เขาเมื่อแล้วว่าขาบุญโชคนั่นนะ
อย่าเฮ็ดมันสิถึงลุงมาโทรศัพท์นะ
มาเรื่องยาสูบแล้วว่ายาสูบ
แล้วที่อยู่ใจ
อ้าวบ่ได้เอาเสื้อผ้าไปอีกใช่บ่
เรื่อง
เสื้อผ้าก็มาเอาอีก จะสิไปชุดเดียวนะบ่
เอาเบิ่งเลยนะบ่ทันรถก็บ่ไป
เอ้ย
รถไปรถมาทั้งก็ไปนี่แหละเมื่อเขาซื้อเขาซื้อใหญ่เขาซื้อเนื้อ
โอ้ยเมื่อคำนี้หน่อยเมื่อเป็นหยัง
ก็โทษตาม
ไปสิโทให้ประกาศโทษเลย
เราเว้าเสียใจ ไป
เอาว่าเมื่อกี้ว่ายังพอโฮมโทรตาม
โอ้ย
เราเว้าใส่ ยังบ่จักอีก
เวลาเรายังหุ่นจัก เอาอย่าให้จะมา
กลางเว้นสิมีเวียกไปช้างเนาะ
นั่งนะ เวลามาทำที่บัวลูกสองคนคนนี้นะ
มันออกจากงานดองมาจากเนาะ
ญาติยังอยู่หันแหละ เมื่อที่ไปเวพูดจะก็คนละเอาเนี่ย
เอา อิ่มเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เวลาของหน่อย
เหลือเดี๋ยวหลักถ่าย
ที่กินอยู่นี่
กิน อำลาพัดจากพี่น้องเอ้ยขอบคุณคุณที่เป็นผู้ชมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์
แซ่บพี่น้องเอ้ย
กดติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
แซ่บเนาะ
ไปแล้วพี่น้องสบายดีลูกชายก็ยังนอนอยู่
สบายดีพี่